ชอบตื่นเช้า
โอ้ต้องไปอยู่ดี
มีแม่ก็ต้องไป
นะ
พอไปเลยเป็น
เนาะ แล้วพักเอามาไว้
ไปปั้น
น้ำข้างนึง
ปั้นกินมันไปเสียทางน้ำใช่ไหม หาประมาทนะ แต่เป็นน้ำประมาทนะแกน้ำที่ลงไปขึ้นรถ
ติดแล้ว มาสามสิบหนึ่งแล้ว พอน้ำมันหอยไม่ไหน เพื่อนเอาซีอิ๊วขาวมาน้ำมันหอยเอ้นั่นมารสมาใส่
ซีอิ๊วขาวอ่อนเหรอ
แม่มัน นี่เจอสามสิบหกพอดีเลย นี่ก็ เดี๋ยว
ไม่อีก
เอาแกะหมูเลย หวานเลยนะ กดมันนะ หวานยัง
ไม่ค่อยหวานนะเผ็ดนะ
ข้างหลังก็
พอแล้ว
หวานปะ
แต่เพิ่มหวานแก
นั่นแหละเอาไปกิน
แกงเผ็ดเลย
อันนี้โรยข้างหน้าจะใช่ไหม
มาเผ็ดเลย
กินหลาย
น้ำซุปว่ะ โอ้ยถ่ายจังเลยเว้ย ไม่ค่าอะไรไปแล้วผม งูเห่าอยู่ในรถก็หาว่างูครับ หาว่ามันออกออกมันออกไปแล้วบังคับมันเข้าไปแล้วบอก
งั้นเหรอ
ไม่เหรอ
ตอนขับรถ บอกว่าจะหักมันมันโหมือหญิงนะมันนะโอ๊ย
เข้าอีกละ
มันหาว่ามันบอกว่าหลงไปมันมันม้วนลงไปหาอยู่บนเก่ามันแล้วบยง หาว่ามันไปแล้ว
หัว
ขบวน
แล้วมันออกไปยัง
ตักลาดอย่างนั้นเอาโอ้เอิญบอกซื้อหรอก
ก็เอามา
ถ่ายจังเลยเว้ย เอิญหน้ามันมันเดี๋ยวมันดี
อืม เงินมาหน่อยแต่ว่าต่อหน่อยเอ็ดตอนเช้า
อืม
ไม่เคยซื้อเลย
เฮ้ย
เจ้ากับขายแพงนะตลาดไทยนะ
ประมาณบ่เคย
มันดิ้นกับปูแล้วมันน่าหลายไปเลยพอดี
แล้วเย็นพอเลยอีก
แต่ว่าซื้อวันที่สิบเข่งวะ
เมื่อเช้าเขาไปสายแล้วมันบ่มีอันเลือก
มีตัวเลขพร้อมเลยกระสอบนะช้าเออจะเย็นเถอะ ไม่รู้จักเลย อย่างห้ากระสอบหกแล้วก็แล้วแล้วบอก ไปคุยบอกร้านวันรถก็ยังมีชื่อวะ โปรเซส เอารถไปขายของ
อืมไปส่งกับเขา ลุงไปเอ็ดงานกี่โมง
มันกลัว ก็ไข่แดงมาไม่เห็นแดงมาสูงมีกันแท้ แกงเพื่อเป็นโลบนญี่ปุ่น
หืม
เราไม่เตรียมแบบนี้ ต่างเลย แดง
ร้านสุวิทย์นั่นเป็นร้านมันอยู่ตรงไหนวะแม่
ร้านเหรอ
ร้านสุวิทย์นะ
เอ้า แต่หน้าปั๊มมันเด้
ฮะ
หน้าปั๊มเด้
อ๋อหน้าปั๊มคาเทคนะ
หน้าปั๊มน้ำมันใช่ไหม อีอีมันชื่ออีเปล่าวะ ร้านตู้ตะเขายาวะ ที่ผมมันสั่ง
ผมไม่ได้สั่ง ผมแม่นแล้ว
ร้านสวิตนะเป็น
ร้านสุวิทที่เอกกับเขาที่แต่ก่อนอยู่ตรงตลาดเช้าเคยเห็นบ่
และ โอ้
เขาไม่ได้สั่งเขาหรอกเขาอยากจะรู้ร้านเขาอยู่ตรงเด้อตอนเนี้ย
มันย้ายไปอยู่ตรงเลยละ
เออ
ได้กันเลย
คนเห็นปากเนี้ย
เห็นเด้
อืม นี่นะหัวตะก้อนนั่นแหละ
คนขี่รถบนแดงหมูอยู่ในรถอยู่เลย
ฮะ
ฮะ
หมูอยู่ในรถ
เออ
หมูอยู่ในรถหาว่าหมูโผล่มาได้โผล่
ช็อกอีกเฮา
งานในเล็ก ตอนแรงนี่ก็เชิญที่หลวงว่ากัน
แม่อันนี้เหลือนะเนี่ย
เลย
เขา
ถ้ามีคนสั่งจะซื้อ
เลยลงทางทาง
ปลาทูมาส่ง
เอาอืม
นะ
ก็ได้
พัดไปแกนำเที่ยว
เฮ้ย
น้ำมันสองซื้อน้ำมันบัวทอดทองดี
มีกรอบปะเด้
น้ำมันบัวสองโลก็พอแล้ว ซื้อสีเด่นเป็นโลที่มันแดง ทอดเป็น น้ำมันก็สุดโลบ่ ขายนี่ก็ได้ตังค์เดียว
ได้ครับ
กระทะปลาทูนี่ได้จากบาท